บ้างคะตลาดในช่วงท้ายถอยลงมา
ก็พี่มาส่งเซเว่นอัพแค่นี้นะ
ส่งแค่นี้พอ
บาท 60ถึงบาท90นะ แล้วก็จะไม่พูดถึงแล้วนะ
โซนขายเนาะบาท60 บาท 90
เพราะพี่แนะนำมาตั้งแต่บาท5ตังค์นะฮะ
ค่ะค่ะ
พี่คิดว่าใครจะไปต่อ ก็ต้องไปพิจารณาดู
ค่ะ
แต่พี่ไม่ cover ให้แล้ว
ไม่ cover ให้
พี่ cover ให้แค่วันนี้ นะครับพอถึงบาท60กับบาท90แล้วเนี่ยก็
สุดท้ายเลย ค่ะ
เราก็ต้องไป คือหุ้นเนี่ย ต้องบอกก่อนนะคุณม่อน
ค่ะ
ไม่มีใครหลอกกันหรอก
ค่ะ
หลอกตัวเอง
อืม
คือโลภ คือเล่นแล้วไม่เลิกนะฮะ
ค่ะ
เล่นแล้วไม่เลิก ก็เมื่อกี้เห็นมีถามที่เป็นไหน
ค่ะค่ะ
หุ้นดีครับถือยาวได้แต่ตอนนี้
ถือยาว
น่าจะปรับฐานโดยการเขย่าให้คนนักลงทุนเก็งกำไรออกนะ
ค่ะ
ครับหุ้นถ้าทำแบบนี้จะขึ้นไปไกลนะฮะ
อืม
เมื่อเช้าแนะนำ2ตัวศรีราชาเนี่ยวอลุ่มน้อยมากศรีชา
สีชาสีชา
ก็เป็นแนะนำวันแรกก็วันแรกก็ตามกฎก็ซื้อถือได้ซื้อได้ไปต่อเท่าไหร่ไม่ทราบแต่วอลุ่มน้อยนะ
ค่ะ
เป็นหุ้นวอลุ่มน้อยก็ไม่เหมาะกับรายใหญ่
อืม
นะครับแต่เป็นการแนะนำวันแรกก็น่าจะซื้อแล้วถือได้นะครับ
ค่ะ
โรจนะแนะนำวันแรก อันนี้น่าจะเป็นสไตล์ถือยาวนะ
สีชา
ค่อยๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับสไตล์ถือยาวทั้งหมดเนี่ยอยู่ใน S-SET ทั้งหมดนะฮะเป็นหุ้นขนาดที่
ค่ะ
อย่างที่พี่บอกว่าหุ้นใหญ่อะ มันไปลำบาก
ค่ะ
คุณ ถ้าเซ็ตเนี่ยเราคุมแค่ปตท. คุม AOT แล้วก็คุมเดลต้านะแค่3ตัวนี้ได้เนี่ยนะ มันก็คุมเซ็ตได้แล้วต่อไหมฮะหมายถึงว่าในสถานการณ์ที่ต่างประเทศเขาไม่ได้ลงกันแรงอะไรเนี่ยคุมหุ้นแค่3ตัวเนี่ย
ค่ะ
คุมเซ็ตได้
อืม
นะครับแต่ได้ตังค์ไหม เล่นแล้วได้ตังค์ไหมเราดูนะพี่ยกตัวอย่างพี่แนะนำติดล้อไป
อืม
ก็ติดดอยอีกละ
จิตดอย
มันไปไม่ได้หรอกสวัสดิ์พี่ก็บอกว่าซื้อแถวนี้แล้ว76ก็ขายก็ลงมาละ ATC ก็ลงมา ภาพทั้งหมดนี่ก็คือว่าเงินมันน้อย
ค่ะ
พอเงินมันน้อยเนี่ย มันก็ทำให้หุ้นขนาดใหญ่เนี่ยมันขึ้นต่อไม่ได้
อืมค่ะ
นะครับ เพราะนั้นคนตัวใหญ่เขาก็มาเล่นหุ้นตัวเล็ก
อืม
คนตัวใหญ่ๆในตลาดเขาก็เปลี่ยนมาเล่นหุ้นตัวเล็กนะครับ แต่ละคนก็ไม่ได้ธรรมดานะที่หุ้นที่พี่แนะนำไปแต่ละตัวเนี่ยมันไม่ได้ธรรมดานะครับ
อืม
พี่ก็ไม่รู้จักหรอกว่าใคร แต่ถ้าให้พี่ ดูลักษณะเนี่ยเซเว่นอัพเนี่ยทำเก่งอะ ทำเก่งนะฮะ ก็ ประมาณแถวๆเนี้ยที่พี่บอกเนี่ยเพราะฉะนั้นเกินบาท60ไปถึงบาท90ก็แล้วแต่นะ มันอาจจะเลยกว่านั้นก็ได้นะ
ค่ะ
อันนี้พี่ไม่รับรู้แล้วเพราะว่าพี่มาจากบาท5ตังค์ นะครับ
บาท
เพื่อที่จะบอกลงทุนว่าเฮ้ยคุณต้องถ้าคุณจะซื้อคุณต้องรู้จักพอนะว่าซื้อแค่ถึงไหน ไม่ใช่ว่าซื้อไปเรื่อยๆนะแล้วถึงเวลาก็ไปติดข้างบน
อืม
แล้วก็จะมา คือเมื่อก่อนด่าเนี่ยด่าฟรีเดี๋ยวนี้ด่าเสียตังค์นะบอกว่า
อืม
ด่าเสียตังค์ไม่ถึงว่าด่าคนไม่มีชื่อเสียงอาจจะถูกปรับ10,000ถ้าด่าพี่โดนเป็นล้านนะบอกให้พี่มีชื่อเสียงนะครับ
อืม
แอบไปด่าใครเขาไม่ได้นะตอนนี้ไม่ได้นะโพสต์ขึ้นมาเลยคุณม่อนแล้วลักษณะเหมือนกับเป็นการดูหมิ่นเนี่ย ใครก็แล้วแต่นะวิเคราะห์ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ฟ้องได้หมดเลยนะ
อืม
กฎหมายใหม่นะครับ พี่ก็ไม่มีนโยบายจะฟ้องใครหรอกนะฮะแล้วก็ในกลุ่มของคุณม่อนเนี่ยก็ไม่มีใครกล้าพูดมาหรอกนะก็จะเป็นแฟนคลับแฟนพันธุ์แท้ทั้งหมดนะ
อืม
ที่พี่พูดคือว่าหุ้นเนี่ยมันเดินมาถึงจุดหนึ่ง เมื่อมันขึ้นมาถึงในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย มันก็ต้องมีเงินไป support ราคาหุ้นถูกไหมฮะคราวนี้หุ้นใหญ่ๆเนี่ยอย่างปตทเนี่ย cap ล้าน 1.1 ล้านล้านเนี่ย ถ้าคุณจะขึ้นไป45เนี่ย คิดดูว่าขึ้น5 บาทเนี่ยนะ มันต้องใช้เงินเป็นแสนล้านไป back up นะฮะให้มันยืนขึ้นและยืนได้เนี่ย
ค่ะ
มันยากนะ
อืม
มันก็จะยากนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นหุ้นใหญ่ๆเนี่ย พี่เชื่อว่าเซ็ตมันจะขึ้นต่อนะมอนแต่
ค่ะ
ถ้าเราเล่นหุ้นใหญ่อะเราจะไม่ได้ตังค์เพราะมันเลยมาแล้วเลยช่วงของหุ้นใหญ่มาแล้วหุ้นกลางที่เราพูดถึงเนี่ยฮาน่า
ค่ะ
KCE เนี่ย จากหุ้นเล็กขึ้นมาเป็นหุ้นกลางนะครับ
อืม
หรือกลุ่มการเงินนะจากหุ้นเล็กมาเป็นหุ้นกลางนะบางตัวก็จะเป็นกลางใหญ่แล้ว
ค่ะ
เราจะเห็นว่าก็ขึ้นต่อไม่ได้ เพราะว่าเงินมันไม่พอนะ
อืม
จะเห็นว่าหุ้นที่แนะนำตัวนี้ที่มันขึ้นน่ะ <laughs> คุณมอนบางทีมันหมื่นล้านอีกนะบางทีมัน 5,000 ล้านอีกนะ
อืม
คือแคปมันแค่ 4-5,000 ล้านนะครับแต่เมื่อเราเป็นรายย่อยเนี่ย เรามีวิธีนะเราก็สามารถที่จะหาวิธีของเรานะ ที่จะไป เล่นเก็งกำไรก็เล่นหลายแบบบอก สมมติว่าพี่แนะนำซื้อที่เป็นไอมาคุณขายไปละตรงนี้กำไร 30% คุณก็เลิกไป
ค่ะ
นะครับหรือคุณอาจจะเป็นเซเว่นอัพมาบาท10 ตังค์คุณอาจจะขายได้บาท30เลิกไปอะไรก็ได้คือคุณก็ได้กำไรไป คุณอย่าไปพัวพันเนี่ยนึกออกไหม
ค่ะ
อันเนี้ยมันเป็นอะไรที่ พี่เชื่อว่าหุ้นกลุ่มพวกนี้มันยังขึ้นอยู่นะ
อืม
มันยังขึ้นได้อยู่แต่หุ้นใหญ่เนี่ยพี่ก็ไม่ได้มองว่ามันลงนะอาจจะลงมากรอบของสวัสดิ์70ซื้อ75ขายเงี้ยนะครับ แล้วถ้าเป็นหุ้นใหญ่มากๆเนี่ย เกือบ100ตัวนะที่มันอยู่ในกลุ่มของ block trade เนี่ย
ค่ะ
อันเนี้ยก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขา ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะเขาเล่น block trade เขารับความเสี่ยงได้สูงกับ block trade หรือ DW เนี่ยนะครับเขารับความเสี่ยงได้สูงอ่ะอย่างคนที่พูดเมื่อวันศุกร์
ค่ะ
วันนี้มันขึ้นมาเขาก็ยอมอะไรเงี้ยนะครับมันก็ เขาก็เสียตังค์อย่างนี้เขาก็ขาดทุนอะไรเงี้ยนะ ก็เป็นตลาดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นหุ้นขนาดใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
แล้วหุ้นขนาดใหญ่พูดถึงอ่ะตอนเราดู AOT อ่ะ
อือฮึ
มันได้ไหมล่ะ valuation มันได้เปล่าล่ะ มันก็ไม่ได้ไงนะฮะแต่เนื่องจากว่าสภาพคล่องมันน้อยคือ risk มันน้อยมันก็สามารถจะโยกได้2 บาท5 บาทเขาก็เล่นไปให้ตลาดมีสภาพคล่องนะ หุ้นใหญ่เนี่ยพี่คิดว่าต้องรอนะรอ คือถ้าขึ้นอ่ะมันจะวนตัวขึ้นมันจะขึ้นพร้อมๆกันทำให้เซ็ตขึ้นไปไกลๆเนี่ย ยังไม่น่าจะได้นะครับเว้นแต่ว่าต่างชาติจะ
ค่ะ
หมุนเงินเข้ามาที่เราเนี่ยนะครับ ซึ่ง ก็รอกันมาตั้ง 3-4 ปีแล้วนะก็ยังขายอยู่
ค่ะ
ครับวันนี้ก็มีหลายโบรกที่เป็นโบรกต่างชาติที่ออก research มาหลายตัว
อืม
ก็บอกโบรกต่างชาติว่าออก research มาแล้วซื้อด้วยนะ
ตัวไหนบ้างคะพี่
คือมัน พี่เห็นไหมจะมี CPN ใช่ไหม
ฮะ
CPN
อ๋อ CPN เซ็นทรัลพัฒนา
เซ็นทรัลมี 3-4 ตัวไม่อยากพูดถึงเพราะว่าเป็น research เขา
อ๋อค่ะ
พี่เพียงจะบอกถึงเขาอะนะว่าคุณออก research มาแล้วคุณซื้อด้วย
อืม
ไม่ใช่คุณออก research มาแล้วคุณก็ขายอย่างเดียว
ค่ะ
อันนี้คือออกแล้วซื้อด้วยนะฮะแล้วกรุณาออกตอนที่มันกำลังจะขึ้นไม่ใช่ขึ้นมาแล้วนะ
อืม
มันเป็นแบบนี้คุณมอน <laughs> มันเป็นแบบนี้คือมันเป็นซะแบบนี้ไง
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ ตกลงจะเชื่อ research มันไหม <laughs> เชื่อไปก็ติดหุ้นอะไรเงี้ย
ค่ะ อืมอืม
เราก็เล่นหุ้นของเราไปแล้วกันนะครับก็เล่นน้อยๆ
ค่ะ
นะครับ ส่วนกลุ่มรับเหมาก็ยังอยู่เรายังอยู่ใน ITD อะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ Stack CK ก็เหมือนที่พี่บอกมันก็อืดนะแต่ถึงเวลาถ้ามาจริงเดี๋ยวมันก็คงจะมา
ค่ะค่ะถอยลงมาใช่ไหมฮะ
นะครับ
STEC CK
มันถอยแต่มันไม่มีอันตรายนะเพราะว่าใน
ค่ะ
week มันยังไม่มีเทรนด์ไงมันก็ไม่ได้เป็นอันตราย
ค่ะค่ะ
นะครับแต่ตัวที่มีเทรนด์แล้ว ITD นะครับอันนี้มีเทรนด์เป็น ขาขึ้นแล้วใน time frame week นะฮะ
อืม
แบบนี้มันก็จะค่อนข้างแข็งแกร่งนะฮะ
ค่ะ
นวรัตน์พวกนี้นะฮะหรือว่ายูนิคนะฮะมันก็จะมีเทรนด์ละ พวกนี้มันก็จะเหวี่ยงกว้างหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ก็พวกนี้เราก็ดูต่อไปนะครับตลาดที่มาแล้วก็ ส่งมาที่ดอยใหม่แล้วก็ volume หาย
ค่ะ
นะครับแต่ก็ วันนี้เดลต้าก็ช่วย
เดลต้า
ถ้าเดลต้าไม่ช่วยก็ปิดลบใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
แต่เมื่อกลางวันเราเห็นจังหวะที่ปตท.ถูกขายนะ
ค่ะ
ก็มีคนแกว่งขายตัวอื่นตามนะ แต่
ค่ะ
มันก็จะเป็นแบบนี้นะแล้วถ้าเจ้าไม่แข็งเนี่ยมันก็จะแกว่งหมดทุกตัวนะ
อืม
แต่ตัวไหนถ้าเจ้าแข็งเนี่ยมันก็จะไม่แกว่ง
ค่ะส่วน KCE แล้วฮะหลุด stop loss ไปยังฮะ
พี่ไม่ได้แนะนำให้ซื้อแถวๆนี้เลย
ค่ะค่ะ
นะครับพี่คิดว่าโอกาสที่จะซื้อแถว65 61เนี่ย มันน่าจะเกิดขึ้น
65โซนนั้นนะฮะ
โซนแถวๆวันใดวันหนึ่ง
65 61
ที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะฮะแต่ก็ไม่ได้ไม่ถึงว่าจะไม่ขึ้นไปทำนิวไฮสูงกว่าที่ทำไว้ที่ 75 นะครับเพียงแต่ว่าถ้าซื้อแถวเนี้ย
โซนนี้ไม่ได้ อืมไฮเดิม
เขาไม่รู้จะขึ้นไปทำไมไง เพราะมันขึ้นมาเยอะนะฮะ KCE HANA เนี่ยมันก็อยู่ในช่วงของการที่มันต้องปรับฐานนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งการปรับฐานเนี่ยเราจะรู้เมื่อ volume มันหมดนะฮะ
ค่ะ
เราจะไม่รู้หรอกว่ามันราคาไหนนะแต่ถ้าราคานี่คือเบรก65ขึ้นมาก็เป็นคนหลุด65นะครับ แถว61เนี่ยก็เป็นราคาที่ของการปรับฐานประมาณสัก 20% จากราคา72อะไรเงี้ยนะฮะ70 74นะ ปรับฐาน 20% ก็ประมาณสัก60ถ้าลงมา60ก็เป็นบริเวณที่ซื้อ long term ได้อะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
นั่นก็ต้องประมาณเขาจะถามว่า ถ้าพี่เชื่อมั่นที่สุด ในหุ้นเนี่ยที่เป็นพื้นฐานเนี่ยก็กลุ่มเนี้ยฮะ
ค่ะ
KCE HANA Delta เนี่ย นะกลุ่มเนี้ยก็คือว่า ผ่านไปอีกปี2ปีมันไม่ทำให้เราขาดทุนที่ซื้อราคานี้นะฮะ
อืม
นะครับไม่ว่าเซ็ตจะเป็นยังไงจะลงไป 1,400 อะไรก็แล้วแต่นะ มันก็ขึ้นมาราคาเนี้ย
ค่ะ
นะฮะ แต่ในระหว่างทางอาจจะมีขาดทุนนะ
KCE
อาจจะมีลงไปได้เลยได้เนี่ยนะครับแต่สุดท้ายก็จะวิ่งกลับขึ้นมาการซื้อหุ้นเนี่ย ถ้ามันจะลงนะมันมี2อย่างก็คือว่าตัวมันเองกับอันที่2ก็คือว่า market risk คือเซ็ตมันลง ถ้าหุ้นตัวไหนมันลงเพราะ market risk นะอันนี้ไม่เป็นไร อยู่ดีๆหุ้นเซ็ตก็ขึ้นกันอยู่แล้วมันลงเนี่ยอันนี้น่ากลัวนะ
อืม
คือมันเสียหายจากตัวมันเองนะฮะเราก็แค่ดูพยายามดูให้ออกนะครับว่าเราจะซื้อหุ้นตัวไหนแบบไหนยังไงนะฮะ ก็ประมาณนี้
ค่ะ
นะครับ เซ็ตยังไม่ลงหรอกแต่ขึ้นเนี่ยค่อนข้างยาก นะครับ ทีเฟกเหมือนที่พี่คุยกับมันเมื่อเช้าบอกว่าก็เด้งขึ้นไปก็ปิดไปเมื่อเช้าลองก็ขึ้นไปก็ปิดไปมันก็ลงมาที่เก่าเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
มันไม่มีเทรนไง
อืม
มันไม่มีเทรนแต่มันก็อยู่เนี่ยลงมาที่เก่าเลย970 นะครับเราก็เด้งไป978ก็
อืม
ใครเล่น swing trade เป็นได้ short ไม่ใช่พูดถึงว่าเห็นแล้วมาพูดนะ ก็คือว่ามันไม่มีเทรนมันขึ้นมาปั๊บมันจะหยุดนะฮะรอไปสักพักหนึ่งมันจะขยับ ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะฮะถ้าเซ็ต 1,650 เนี่ย มันก็อีกประมาณสัก30กว่าจุดนะ TFEX ก็ขึ้นได้จากนี่ประมาณ20จุดนะฮะ แต่มันก็จะใช้เวลาในอีก2สัปดาห์นะ
อืม
มันก็ใช้เวลาอีกนานแล้วมันก็น่ารำคาญใช่ไหม
ค่ะ
ลงมาแบบเนี้ย มันก็ไม่ใช่ short นะ
อืม
กรอบตรงเนี้ย ตรง9 965เนี่ยคือตรงที่มันเบรกไปนะฮะ เพราะฉะนั้น965ถึง970 range เนี่ยเป็น range ที่ long ที่ย่อลงมา long
ค่ะ
นะครับ ดู time frame 120 อยู่ในช่วงของการปรับฐานอยู่นะครับ แล้วก็อยู่กึ่งกลางเพราะนั้นพรุ่งนี้มีโอกาสย่อให้เรา long
ค่ะ
นะครับ time frame 30 ก็ ยังไม่ได้เป็นขาลงนะฮะก็แสดงว่าเพราะนั้นมีพรุ่งนี้มีโอกาสย่อให้เราลอง นะครับ
แตะพอดีเลยเส้น
ใช่ส่วนทองคำนะฮะ ทองคำเนี่ยส่งขึ้นมาจากวันศุกร์แล้วยังขึ้นไม่จบ
ค่ะ
นะครับแต่ ไม่ควรจะขึ้นไปเลย นะไม่ควรจะขึ้นไปเลยคุณจะทำ ABC นะครับ
อืม
ไม่ควรขึ้นไปเลยเพราะฉะนั้นอาจจะขึ้นไปคืนนี้ 1,900 การย่อแถวคือถ้าจะขึ้นเนี่ยไม่ควรลงต่ำกว่า1870นะ
อืม
ก็เป็นย่อลอง
อืม
แล้วก็ขึ้นไปก็ปิดไปนะฮะ แล้วถ้าจะถือเนี่ยก็ต้องรอให้ย่อครั้งหนึ่งนะฮะที่ไม่หลุด 1,856 นะซึ่งก็ไม่ควรจะ ลงไป 1,856 นะฮะไม่ต้องลงไปถึงขนาดตัวนั้นอาจจะเป็น66 65อะไรก็ได้นะครับ
อืม
แล้วก็ขึ้นไปทำนิวไฮ แล้วเนี่ยจบขึ้นหนึ่ง
ค่ะ
ก็จบขึ้นหนึ่งแล้วก็จะปรับฐานใหญ่ ขึ้นหนึ่งตัวนี้อาจจะจบ 1,950 2,000 อะไรได้หมดเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ได้จะปรับฐานใหญ่ปรับฐานใหญ่ก็ใช้เวลาขั้นต่ำ3 ถึง 4 เดือน
อือฮึ
แล้วก็ใครจะเข้าใหม่ก็คือตรง2เนี่ยก็เข้าไปได้ใหม่เหมือน1680นะฮะ
หนึ่งอ๋อค่ะ
ก็พี่ก็ไม่รู้อีกว่า2น่าจะลงมาตรงไหนอีกนะ
อ๋อจะถัดมานั้นหรือเปล่า
เราจะไม่รู้ เราเพียงแต่ว่าเราพอ2ปั๊บเนี่ยกฎบอกว่า2ห้ามย้อน1 2ห้ามย้อนไม่ถึงว่า2เนี่ยห้ามต่ำกว่า1680นะนึกออกไหม
อ่าค่ะ
เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยยัง ไม่เสี่ยงสำหรับคนยังถือรองอยู่แต่ถ้าจบขึ้นหนึ่งเนี่ย ของขึ้น5แล้วจึงมี5ขึ้นนะ2เนี่ย นะครับ ตามกฎเนี่ยมันลงได้ขนาดนั้นแต่ ถ้าตามดาวทิโอรี มันไม่ควรหลุดบริเวณ1นะฮะ มันจะลงมาเท่าไหร่เนี่ยแต่ถ้าเป็นทฤษฎีดาวนะมันก็บอกว่าก็ไม่ควรหลุด 1,777 ประมาณนั้นไม่ควรหลุด
อืม
นะครับซึ่งถ้าก็หลุดก็ใช้เวลาหลายเดือน นะครับ ทองคำก็จะประมาณเนี้ยก็ยังเป็นเทรดย่อลองนะฮะ ใช้ short เป็นขึ้นไปข้างบนถ้าขึ้นไปแล้วไม่ทำ high นะฮะ โดยเฉพาะปิดไม่สูงกว่า1906นะในสิ้นกลางคืนเนี่ย ก็สามารถที่จะย่อลงมาได้ใหม่นะครับ แล้วก็น่าจะลงมาประมาณ1870นะแล้วก็เป็น open long ขึ้นไป ที่จะขึ้นไปขึ้น5 นะ
รอบนี้นะฮะ
ใช่สำคัญที่คือว่า ให้นั่นเลยถ้าหลุด 1856.34 เนี่ยในสัปดาห์นี้ อันนี้ดูไม่ดีนะ
ทำเฟรมวีค
มันจะเป็นการทำ lower low ใน time frame week ของแท่งเทียนแค่นั้นเองนะ อันนี้ก็จะไม่ดีละ นะฮะ
โลอันเดิมเมื่อวันก่อนเมื่อวันศุกร์
ก็อัปเดตใหม่ ใช่ห้ามหลุดเลยคือแท่งเทียนปรับฐานได้แต่แท่งเทียน week เนี่ยห้ามหลุด
ค่ะ
week ที่แล้วนะฮะ
1,856 โลเดิม
อันนี้ 856เพราะนั้นเนี่ยคนก็ต้องรู้ว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้มันจะเป็นยังไงถูกไหมฮะ
ค่ะ
มันจะต้องเป็นมันจะดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับ ก็ เราใช้ระบบนะครับเราไม่ได้ฟังข่าวนะ
อืม
ระบบเราเขียนไว้แบบเนี้ยนะ
ค่ะค่ะ
ITD volume หายเอายังไงถือต่อสิ ถ้าวันนี้ ITD วันนี้ volume เยอะนะขายทิ้ง
ค่ะ
นะครับ ITD ยังเป็น ท่าเดิมอยู่นะครับขึ้นมาแล้ว volume เยอะแล้วยืนออกข้าง volume ไม่มีนะ
ค่ะ
ก็ถือต่อครับ
อืมถือต่อถือต่อ
ก็ถือต่อนะฮะ ตรงนี้เขาเรียกว่าย่ออยู่นะฮะ
ฮะ ITD
ก็ไม่ควรจะย่อที่ 30 <laughs> ตังค์เยอะๆอันไม่น่าจะใช่นะ
มาแตะเส้น
ย่
10 วันได้ไหมฮะ
อก็นิดหน่อยนิดหน่อยก็
2.50 บาท
ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไรนะฮะดูที่
จ้ะ
ITD นะครับถึงเส้น10 วันที่คุณม่อนถามเนี่ยคือถามได้ถูกต้องมากเลยนะฮะ คือหลุดไม่ได้เลย
อือฮึ
แต่เส้น10 วันเนี่ยมันจะขึ้นนะ เมื่อวานอยู่ที่259ใช่ไหมฮะวันนี้อยู่ที่264ใช่ไหมครับพรุ่งนี้ก็จะเป็น270เนี่ย
28 อ๋อเส้น10วันนะ
มันจะขึ้นทุกวันอยู่แล้วไง
ดันไป10 10 10 ตาม
เพราะว่าค่าเฉลี่ยมันจะนับ10วันข้างบนตัดตัวต่ำออกเอาตัวสูงเข้าไปใส่นะ
อืม
เพราะฉะนั้นแนวรับที่สำคัญที่870ของพรุ่งนี้นะฮะ สำคัญที่คือว่าถ้า10 วันขึ้นไปแล้วแตะแล้วเนี่ยนะฮะ มันจะวิ่งขึ้นต่อเลย
ถ้าไปเตะสองไปแตะแท่งนะ
นะครับ ใช่ใช่มันอาจจะไม่ลงมาแต่จะลงมาตอนเช้าก็ได้แล้วก็
27อะไรเงี้ย
เพราะการปรับฐาน4 วันปกติ ITD จะปรับฐานประมาณ5 วัน
ค่ะ
นะครับพรุ่งนี้อาจจะลงมาเป็นระบูต่อละเนี่ยนะ ก็เป็นสไตล์ของ ITD นะ สไตล์หุ้นตัวนี้เป็นแบบนี้นะ
อืม
ครับ
วอลลุ่มดันเมื่อวันที่28เดือน5
ครับ
แล้วก็วอลลุ่มใหญ่คือวันที่18เดือน5นะฮะพันกว่าล้าน
ใช่
ตอนนั้นราคา อยู่ที่ระดับโล1.82 บาทนะฮะราคาปิด
คือ เรา
เอาราคาปิดที่บาท7บาทเท่าไหร่
อธิบายนิดหนึ่งนะ
ค่ะค่ะ
คือคนเนี่ย ที่เขาที่แล้วที่พี่บอกว่าแนวรับ เนี่ยคือวันที่มันเบรกขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยนะวันนั้น
วันที่
volume 2,007
2,700
2,700เนี่ยมันจะเป็นวันที่18เดือน5นี่เขาเรียก volume break นะ
volume break
ไม่ใช่ volume หัวเพราะนั้นมันมากเนี่ยมันดี
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ขึ้นมาเนี่ยจุดสูงสุดของตรงเนี้ยนะฮะมันมี volume สูงสุดอยู่ที่ 2,400 คือวันที่28เดือน5ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
นะครับ 2,400เนี่ยมันเป็น volume สูงสุดเลยนะ พอ volume ก่อนที่จะปรับฐานนะฮะ เดี๋ยวเราดูกันให้ชัดๆนะถ้าคุณม่อนดูตามก็ได้นักลงทุนเข้าใจหัวแรกเนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ ตามอยู่
volume 383ล้านเนี่ยวันที่1เดือน 4อันนั้นเนี่ยเป็นหัวที่1
วันที่1 เดือน 4
นะครับอันนี้คือหัวที่หนึ่งนะฮะแล้ววันที่18เนี่ยนะ18เดือน5เนี่ย
ค่ะ
ที่ volume 2,700เป็น volume break นะไม่ใช่ volume หัว
แท่งเขียวใหญ่
ไม่ใช่ volume หัว volume หัวคือแท่งต่อไป
แท่งใหญ่ต่อไปวันที่
คือ 1,200ที่ 1,200อ่ะ หลังจากนั้นก็เป็น doji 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 นึกออกไหมฮะเขาเรียกว่าออกข้าง
ค่ะ อืม
นะครับเพราะนั้นหัวเนี่ย 1,200
ค่ะ
1,200ก็มากกว่า300จึงไปต่อไง ใช่ไหม
<laughs> โอเค
แล้วตอนนี้ขึ้นมาเนี่ย volume ก็คือ แท่งเมื่อวันที่28เดือน5นะครับ
ค่ะ
แท่ง28เดือน5เนี่ยมันก็คือ volume 2,400มันไม่ใช่แท่งเบรกนะมันเป็นแท่งที่สร้างหัวมันเป็นแท่งที่สร้างหัวใหม่ฮะแล้วมันก็ยืนออกข้างที่
อืม ค่ะ
volume 1,000 ล้านนะฮะ
อืม
แล้วก็ volume ลดลงมา700เหลือ 200เนี่ยอันนี้เขาเรียกยืนออกข้างคราวนี
ค่ะ อ๋อวันนี้ volume เป็นโดจิเล็ก
้ถ้ามันขึ้นไปทำ new high สมมติว่า3บาท3บาท50แล้ว volume มันน้อยกว่า 2,400 เนี่ยอันนั้นมันจะเป็นหัวละ
ๆเป็นหัวโอเค
อันนั้นนะคุณต้องเตรียมออกละ
อืม
อันนี้ระบบเราเซตไว้แบบนี้นะฮะซึ่งระบบหัวตูดเนี่ยเซตจากหุ้นตัวนี้เลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ case study
เซตจากหุ้น ITD เลยนะฮะเป็นรอบใหญ่2รอบใหญ่เลยเป็นเวลาเป็นปีๆอ่ะนะฮะ
แต่ละรอบ ค่ะ
เราเซตระบบที่เราเรียนหัวตูดจากหุ้นตัวนี้นะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งแสดงว่าหุ้นตัวนี้ไม่เพี้ยนเลยนะ ไม่เพี้ยนเลย
ตามนั้นเลยตามหลักสูตรเลย
ตามนั้นเลยตามตำราของเรื่องของ
ตามสูตรหัวตูดเลย
volume analysis เลยครับ
ค่ะค่ะ
volume หัวตูดเลยเพราะตอนนี้กำลังจะสร้างสูตรใหม่อยู่เพราะวันนี้ volume 164 ล้าน
ค่ะ
นะครับให้ลงมายังไงก็แล้วแต่นะครับมันก็จะเป็น volume ซื้อ
ค่ะ
นะครับปกติเขาจะรอเส้น10วันใกล้ๆเส้น10วันนะ
ค่ะค่ะที่แตะ
แล้วเขาจะวิ่งต่อนะฮะ
ฮะ
เขาไม่สนแล้วว่าจะประมูลไม่ประมูล
ค่ะ
เพราะว่ามันจะมีประมูลรถไฟอีก4 contract ที่จะเข้ามาอีก
ค่ะ
ต่อจากนี้ไปนะฮะแต่ถ้าเขาจะวิ่งเขาก็ไม่สนใจนะครับว่าต้องประมูลวันนี้พรุ่งนี้ไหมไม่สนนะเขาจะวิ่งเขาก็วิ่งอ่ะ
อืม <laughs>
เขามันยังประมูลกันอยู่อะใช่ไหม
ใครที่เคยเรียนหัวตูดน่าจะนึกภาพออกนะคะ
ใช่ในภาพบอกนะฮะทีนี้เราต้องเชื่อระบบจะไปตกใจ นะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ใส่ stop loss เข้าไป
อืม
ว่าตรงไหนแค่นั้นเองนะฮะ
ค่ะ
ยังไม่มีเลย
ใช่
คือตรงนี้ stop loss ของ ITD เนี่ยมันยังอยู่ที่บาท74อยู่เลยมันยังไม่ใส่ stop loss ความหมายก็คือว่า ตั้งแต่ที่เบรกขึ้นมานะฮะ จาก2บาทที่เราแนะนำเลิกซื้อเนี่ยนะ ไม่มีวันไหนที่ปิดลบ
ค่ะ
บวกทุกวันเนี่ย ไปบวกทุกวันก็ยืนเท่าเดิมยืนเหลืองเนี่ยนะฮะ ยังไม่เคยปิดลบเลยคือแสดงว่ายังไม่แพ้เลยสักวันหนึ่งนะ อันเนี้ยนะครับมันจะช่วยเราได้ค่อนข้างที่จะเยอะ
อืม
นะครับ คราวนี้ใครจะมาซื้อแถวนี้ ต้องทดน้ำหนักลง
อืม
เพราะว่าเรามาซื้อแถวนี้อย่าลืมว่าสมมุติเราเริ่มกันตั้งแต่วันนั้นน่ะ2 บาท 4 ตังค์2 บาท 2 ตังค์เนี่ย เขาก็กำไร 40% แล้วถูกไหม
ค่ะ
แต่ระบบของเราเราไม่ได้บอกว่าเราจะกำไรกี่เปอร์เซ็นต์ เรากำไรเท่าไหร่ก็ได้เราเอาหมดแต่ถ้าขาดทุนเนี่ยเราจะยอมแค่ตรงไหนนะฮะ ก็เชื่อว่าเมื่อเส้น10 วันขึ้นไปเนี่ยนะครับไม่เกิน 2-3 วันเนี่ย ITD ก็วิ่งต่อฮะ
ค่ะ
ระบบมันเขียนว่ามันต้องวิ่งต่อก็วิ่งต่อปั๊บมันจะนับ5คุณม่อนลองนับดูดิ
ค่ะ
อันนี้3อยู่ใช่ไหม
ใช่3อ่ะเป็นจะเป็น4ไหม4ของ3นี่
ไป ก็เนี่ย4ก็ยืนออกข้างเนี่ย
แล้วก็ขึ้นเป็น 5ของ 3
เพราะว่า 2เนี่ยมันยืนออกข้างใช่ไหมมันเป็น complex ABC ใช่ไหม
ค่ะค่ะ ใช่ยาวเลย
เพราะนั้น5เนี่ยมันก็เป็น V shape มันก็ตึ้งมันก็วิ่งต่อเลยไงมันไม่จำเป็นจะต้องเป็น
<laughs>
A B C X A B C
ชัดเจนเคลียร์มากเลย
เขียนไหม
อ่า
มันต้องขึ้นเร็วอ่ะเพราะหุ้นขาขึ้นเนี่ยนะมันจะหยุดขึ้นนานๆไม่ได้นะ
อ่า
เหมือนว่าคุณจะมาทำชานพักบ้านใหญ่ๆกว่าจำนวนขั้นบันไดเนี่ยมันไม่ได้
ค่ะค่ะ
ชานพักเนี่ยมันต้องใหญ่พอสมมันต้องมีขนาดที่เหมาะสมใช่ไหม
เพื่อให้มัน
ขนาดเหมาะสมอ่ะ มันจะแบบว่าเฮ้ยเท่ากับเอาบันไดมาเรียงกันทั้งขาขึ้นทั้งชั้น1ชั้น2เนี่ยมันไม่ใช่ไงมันต้องมีสัดส่วนที่เหมาะสมนะซึ่งสัดส่วนของ
อืม
ITD ประมาณ 5-7 วัน แล้วก็วิ่งต่อนะ แล้วถ้าไม่วิ่งต่อล่ะเอาพี่อธิบายผิดทฤษฎีผิดมันไม่ใช่ทำไมวิ่งต่อมันผิดปกติ ถูกไหม มันผิดปกติที่เราจะต้องสังเกตแล้วนะฮะ สัปดาห์นี้ เฮ้ย ITD ไม่ขึ้นสัปดาห์หน้าไม่ขึ้นอันนี้คุณต้องผิดสังเกตแล้วนะ ว่ามีอะไรผิดปกติป่าวะ <laughs> นี่คือหุ้นนะ
อืม
มันคือหุ้นนะ
ค่ะ
มันไม่มีความอะไรแน่นอนแต่เราสิ่งที่เราแน่นอนคือเราต้อง เชื่อมันและถ้ามันไม่เป็นไปตามนั้นเราก็ stop loss
อืม
นี่คือหุ้น
สุดยอดสุดยอดวันนี้ท่านที่ตาม ITD และท่านที่เคยเรียนหัวตูดนะฮะ ก็จะฟังพี่นิพนธ์อธิบายได้เห็นภาพชัดแจ่มแววมากเลยนะฮะ
KCE ห้ามปิดต่ำกว่า 69.25 นะ
ค่ะ
แต่วันนี้ลงมาก็ไม่มี volume
อืม
ไม่ลงแรงหรอกสไตล์แบบนี้ สไตล์นี้ลงไปซื้อลงไปซื้อไม่ถือว่าคนเทปไปแล้วก็ลงไปซื้อกลับใช่ไหม
อืม
อันนี้ได้เพราะถ้าเรามีวิชาเราก็ทำได้หมด
ค่ะ
แต่เราก็ต้องยอมรับนะ
อืม วิธี
ไทยคมเนี่ยมันแปลกๆมันไปยืนอยู่บนหัว นะฮะโดยปกตินิสัยไทยคมมันยืนบนหัวได้ไม่นานแล้วมันก็จะลงไป11 บาทแล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นทำนิวไฮใหม่ฮะ
11 บาท
แต่มันก็จะลงอ่ะนะมันก็ลงจากตรงนี้สักบาทหนึ่งแล้วมันก็จะวิ่งกลับขึ้นใหม่นะ
ค่ะ เยี่ยมเลย อ่า
ITD รับเหมาคนงานติดโควิดมีผลต่อหุ้นไหมให้มันขาดทุนพันล้านมันยังขึ้นเลย อาชัดไหม
ค่ะค่ะ
มันไม่ใช่หุ้นพื้นฐานมันเป็นเก็งกำไรนะคุณพยายามจะฟังให้เราให้เข้าใจอะนะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นหุ้นเก็งกำไรนะฮะเขาไม่ได้หุ้นพื้นฐานหุ้นพื้นฐานนะต้องดูพื้นฐานสมมุติว่าคุณจะซื้อโรจนะอันนี้คุณต้องดูพื้นฐานถูกไหม
ค่ะค่ะ ค่ะ
อันนี้คุณต้องดูมันนะ ครับ
อืม
แต่ถ้าคุณไปซื้อสีชาไปซื้อ ITD นวรัตน์พวกนี้คุณไม่ต้องไปดูมันจะติดทุกไซส์นะมันก็จะขึ้นมันก็จะขึ้นมันไม่เกี่ยวกัน
อืม ค่ะ อืมอืมค่ะ
เอาจัดประเภทหุ้นให้ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วก็ความเสี่ยงของเรายอมรับได้แค่ไหนใช่ไหม
ค่ะ
เอาให้แน่นะครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าเอาพื้นฐานไปดูนะแต่พอเวลาซื้อหุ้นพื้นฐานเนี่ยกลับไม่ดูพื้นฐานนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
นะครับ อย่างสมมติว่ากลุ่มการเงินเนี่ย
อืม
เฮ้ยดอกเบี้ยลดลงมาเหลือ 8% จาก 18% เนี่ยนะ
ค่ะ
อันนี้ก็รอดูได้ไหม พื้นฐานมันเปลี่ยนไงใช่ไหมออมสินออกหน้าตักมาเลยแบบนี้แบบนี้แบบนี้ นะครับกับสวัสดิ์จากดอกเบี้ย 18% เหลือ 8% กระทบไหมอ่ะกระทบอ่ะก็รอดูอย่างเงี้ยพื้นฐาน
ค่ะ ค่ะ
นะกลับกลายไปว่าไม่ดูพื้นฐานไปดูเทคนิค
อืมได้ได้ค่ะ
เราต้องดูพื้นฐานแล้วเพราะเราต้องดูพื้นฐาน
ค่ะ
ธนาคารประเทศไทยกลับมาปรับโครงสร้างหนี้ทะเบียนรถยนต์อะไรเต็มไปหมดเลยไหม
อืม
หนาวไหม อยู่ดีคนเอารถมาคืนหมดเนี่ยแล้วประมูลขายแล้วขายไม่ได้เนี่ยถามว่ามันเป็นทรัพย์รอขายไหม
อืม
แล้วขายไปขาดทุนไปตามกับลูกหนี้ไม่ได้ถ้าพันหนึ่ง50,000ตามไม่ได้เอาเจ๊งไหม
ค่ะ
มันก็ต้องค่อยๆดูทีละ step จากนี้ก็พักกลุ่มการเงินไว้ก่อนใช่ไหม
ค่ะ
ไปเล่นกลุ่มอื่นก่อนที่มันไม่มีเรื่องพวกนี้
ได้ค่ะ
ก็แค่นี้เองไม่มีอะไรมากมายนะ
วันนี้สีชาปิดที่บริเวณ 20 บาท 30 บวกมา 4 บาท volume เมื่อวานนี้ 2 ล้านกว่าหุ้น วันนี้ 17 ล้านหุ้น
ก็ซื้อวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้ถ้ามันต่ำกว่านี้ก็ซื้อได้
โอเค
แต่สูงกว่าราคาวันนี้ก็คือไม่ใช่ระบบเรา
อืม
คือแนะนำวันไหนซื้อวันนั้นใช่ไหม
ค่ะ
คุณอาจจะซื้อวันนี้ราคาไหนไม่รู้พรุ่งนี้ถ้าต่ำกว่านี้ละซื้อได้ฮะ
ค่ะค่ะ
คุณไม่เล่นวันเดียว นะครับคุณถ้าเขาเล่นแบบนี้แล้วเขาไม่เล่นวันเดียว
อืม ค่ะ
นะครับแล้วถ้าพี่เลือกมาแล้วสังเกตว่ามันมีปฏิกิริยาทุกตัว
อืม
พี่ไม่รู้หรอกใครเป็นใคร แต่เขาก็รู้จักพี่ทุกคนเนี่ย ว่าถ้าสมมติว่า คุณมันมีพื้นฐานอยู่นะสีชาเนี่ยมันโตนะกำไรมันโตนะใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเรามันอยู่ในเอเซเราก็แนะนำนะ ถ้าเขามาทำรายย่อยเนี่ยนะคือ พี่บอกเลยนะครับว่าตลาดหุ้นเนี่ยคุณไม่ต้องหลอกใครเพราะทุกคนก็พร้อมหลอกตัวเองด้วยความโลภของเขาอยู่แล้ว
อืม
อันนี้ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะเล่นขึ้น ตามชาร์ตของคุณที่มาจากวันศุกร์เนี่ยคุณขึ้น คุณจะขึ้นวันนี้2 วันแล้วกลับลงไป10 บาทเลยเงี้ยมันไม่ใช่แล้วอะใช่ไหม
ค่ะค่ะอืม
มันก็ต้องขึ้นต่ออะแต่พรุ่งนี้อาจจะวันนี้เกิด ceiling ไง
4 บาท 25% ถือว่า ceiling แล้วพี่
โอ้โหถือว่า ceiling อ่ะ
ถือว่า ceiling แล้ว
ตอนเมื่อเช้าใครซื้อนะมันก็คือเปิดมาเนี่ยมัน
17 บาท18 บาท
ต้องซื้อเลยอ่ะแต่ราคาเปิดอ่ะใช่ไหมแต่พอพี่แนะนำตรงราคาเปิดพอดีอ่ะ
อืม ค่ะ
พี่แนะนำจากรายการอื่นเพราะพี่ไม่ได้เข้ารายการมันตอนเช้าเลย
อืม
พี่ก็แนะนำมาตั้งแต่ตอนเช้าเลยล่ะนะ
ค่ะค่ะ
ก็มีคนซื้อไปเยอะพอสมควร
อืม
แต่อย่าซื้อเยอะเพราะว่ารูปมันไม่น้อย
มันรุ่นนิดเดียวฮะ
แต่มันอาจจะขึ้นไปเยอะๆอันเนี้ย
แต่เป็นหุ้นที่โบรกใหญ่แห่งหนึ่งแนะนำมา2 เดือนแล้วล่ะเท่าที่จำได้
มันก็ขึ้นมา
ค่ะค่ะ
มันก็ค่อยๆไต่ขึ้นมานะ
เขาแนะนำมาตั้งแต่เดือนมีนาละมีนาเมษาพฤษภามิถุนา
ใช่ ใช่ใช่
ไล่วอลุ่มมาแรงวันนี้พิเศษเลย
ไม่มีวันนี้ที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันจะเทรดวันหนึ่ง60
โอเค
ล้าน7 ล้าน 8 ล้านนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
มันไม่มีนะมันเพิ่งมีวอลุ่มวันนี้วันแรกจากตอนที่เราแนะนำเนี่ย
ค่ะใช่เขาแนะนำ กสิกรไทยแนะนำมานานละจำได้สีชา
ใช่ ใช่ แล้วมันก็มาละ
ค่ะค่ะ
แล้วมันมาก็คงเขาก็แนะนำมาก่อนหน้านี้ก็ราคาก็ไม่ได้กี่บาทหรอกประมาณ 14-15 แหละ
ใช่ใช่ใช่ เออเออ ใช่ใช่
ใช่ไหม มันก็ขึ้นไปแค่ 20% พูดแบบนี้เวลามันขึ้นอ่ะมันไม่ขึ้น 20% หรอก
ค่ะค่ะ
มันขึ้นเอาตายอ่ะถูกไหม
อืม
เราอยู่ในหุ้นพวกนี้เราก็รู้จักมันใช่ไหม
อันนี้รับเหมารับเหมารับเหมา
รับเหมาเป็นรับเหมา
ค่ะ
แต่รับเหมาพิเศษหน่อยนะไม่ใช่รับเหมาพิเศษพิเศษ
พิเศษจะไม่ใช่รับเหมาสร้างถนน <laughs> ค่ะพวกระบบ ค่ะ
ระบบที่ใครทำไม่ได้
ค่ะ ได้ค่ะพี่นิพนธ์ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสีชาวันนี้ก็เกือบ ceiling 25% บวกมา4 บาทนั่นเองนะฮะ ก็ตามกันไปนะ <chuckles>